สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการถอนพิษวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วันชัยสอนสิริครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิทยเยนครับ
ครับ อาจารย์ครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะเปิดด้วยเรื่องที่ที่เป็นมงคลกับพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณของ
ครับ
สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาเยอะเกี่ยวกับที่ท่าน ทรง วิทยุคือทรงวิทยุสมัครเล่นเนี่ยแล้วก็ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือ ประชาชนผู้ประสบภัยธรรมชาติในหลากหลายครั้งด้วยกัน มีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่ผมอยากให้อาจารย์และคุณผู้ชมได้ฟัง ซึ่งเป็นพระสุรเสียงของพระองค์ท่านเนี่ย เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเฝ้าฟัง การสื่อสารของวิทยุสมัครเล่น แล้วพระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงพระราชทานคำแนะนำออกมาเลย ผ่านวิทยุสมัครเล่น
อืม
อาจารย์เคยได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ท่านในขณะที่ส่งวิทยุไหมครับ
ผมเคยเห็นตะภาพ ที่ทรงวิทยุ
เดี๋ยวอาจารย์ลองฟังดูแล้วจะจะได้ถามนะว่าอาจารย์ฟังแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ ลองไปฟังกันครับ
คือนั้นก็คิดไม่ถึงครับว่าท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้าจะ contact เข้ามาแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณครับ ก็ คือคืนนั้นก็งงเหมือนกันครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้าจากสายลมครับ
สายลม VR ศูนย์เก้าก็ สองพี่น้องสองพี่น้องคู่นั้นเขาก็น่ารักเดียดเป็น
ครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้าจากสายลมครับเออสองพี่น้องคู่ไหนนะครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้าจากสายลมครับ
คู่ที่ออก ออกไปแก้เครื่องแล้วก็ คนที่พูดที่สายลมเป็น
ครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้าจากสายลมครับก็มี VR เก้าหกเก้ากับ VR เก้าสามแปดนะสองท่านครับ ก็คืนนั้นไปแก้ผิดทันแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนสมาชิกก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วที่เราไปช่วย แต่ทีนี้ก็ยังติงมานิดนึงทำไมไม่เอาทูมิเตอร์ติดตัวเอาไว้ก็ VR เก้าหกเก้ากับ VR เก้าสามแปดก็เกรงนะครับว่าน้ำจะกระเด็นเข้าเพราะว่ารถดีเซล เขาเครื่องไม่ดับเขาก็วิ่งน้ำกระเด็นมาครับ ก็เลยไม่ได้ยินเพื่อนสมาชิกเลยครับ VR ศูนย์ศูนย์เก้าจากสายลมครับ
สายลมเวียศูนย์เก้าก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ ถุงพลาสติก วิธีใส่ถุงพลาสติกก็ ถ้ากลัวว่าตกน้ำ ก็ต้องใส่สองชั้น ใส่เข้าไป แล้วก็ ผูกด้วยหนังสติ๊กแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกันแล้วก็ผูกหนังสติ๊กอย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น
ออกครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครับถ้าน้ำท่วมครั้งต่อไปแล้วก็ถ้าออกสมาสมาชิกออกไปแล้วก็ VR เก้าหกเก้า VR เก้าสามแปด ออกไปอีกครั้งก็ครับจะปฏิบัติตามนั้นครับแล้วเสียงมันจะออกมาคงจะไม่ค่อยได้ยินถนัดนะครับ VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าใจว่าคลิปเหน็บคงจะเหน็บไม่ได้ด้วยเพราะว่าอยู่ในถุงนะครับ ก็คงจะใส่ในกระเป๋า VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับ
สายลมเมียศูนย์เก้าอย่างนั้นก็ เสียงก็ออกมาได้ดีพอสมควรนอกจากบางทีมีกรอบแกรบนิดหน่อยแต่ว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ หมุนได้จากข้างนอก ว่าสาย ตรงพลาสติกก็จะสามารถที่จะหมุนปุ่มหรือทำอะไรได้หลายอย่าง เสียดายเครื่องก็ต้องระมัดระวังอย่างนั้นเป็น
ครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครั้งต่อไปก็จะเตรียมถุงพลาสติกใส่โมบายเอาไว้ด้วยเพื่อเพื่อฉุกเฉินกระทันหันครับกราบขอบพระคุณท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า ครับที่ได้กรุณาให้คำแนะนำมาครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับ
สายลม VR ศูนย์เก้าอีกอย่างหนึ่ง เครื่องมือถือของ VR เก้าหกเก้า นั้น เบี่ยงไปทางบวกประมาณจุดสี่ ที่วัด วันนั้น แล้วก็ ของ VR มันจะเป็นแปดแปดเจ็ดหรือมีเจ็ดแปดเยอะแยะ เบี่ยงไปทางลบ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง อีกคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ส่วนเจ็ดพวกเจ็ดเจ็ดนั้น เขา เบี่ยงไปทาง บวกไป อีกหนึ่งท่าน ประมาณจุดสองถึงว่า VR เก้าหกเก้า ติดต่อได้ เฉพาะ ที่ดีเฉพาะที่เบี่ยงไปทางเดียวกันเป็น
ครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับก็ VR เก้าหกเก้า ก็ครับ กราบขอบพระคุณครับที่ท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า ได้ตามมอนิเตอร์แล้วก็ได้ช่วย ดูสัญญาณให้ด้วยครับ VR เก้าหกเก้า ไม่รู้ตัวเลยครับครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับ
ใช้ลง VR ศูนย์เก้า ก็ตอนนี้ก็ช่วยอยู่เพราะว่าจะปิดสถานีนี้เป็น
ครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลมครับกราบขอบพระคุณครับแล้วก็คืนนี้ครับก็มีรายการตอนสามทุ่มนั้นครับถ้าท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า มีประสบการณ์อย่างไรขอความกรุณาท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า ได้กรุณา contact มาให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากสายลม คิว อาร์ ยู ครับ
ครับ คิว ยู เจ็ดสิบสาม
ครับกราบขอบพระคุณท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า ครับที่ได้กรุณา contact เข้ามาทางศูนย์ควบคุมข่ายสายลมเพื่อ ปรับแต่งและแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆกราบขอบพระคุณท่าน VR ศูนย์ศูนย์เก้า ครับเจ็ดสิบสามครับสายลมยี่สิบสี่เก้า
อาจารย์ครับนั่นเป็นพระสุรเสียงของพระองค์ท่านเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดน้ำท่วมใหญ่
อ๋อ
ซึ่งเป็นการสื่อสารระหว่าง VR ศูนย์ศูนย์เก้า ก็คือรหัสเรียกขานหรือเรียกว่าคอไซของพระองค์ท่าน ซึ่งซึ่งทางศูนย์เครือข่ายวิทยุที่สายลมเนี่ยซึ่งปัจจุบันก็คือสำนักงานกสทชเนี่ย
ครับ
ก็ก็ทราบอ่ะก็คือพระองค์ท่าน แต่ว่าทั้งการสนทนาครั้งนั้นเนี่ยก็มีเป็นการสนทนาที่
เออผมแปลกว่าทำไม
อ่า
ใช้ศัพท์แสงชาวบ้านชาวบ้าน ธรรมดาธรรมดา
คือพระองค์ท่านเนี่ยก็มาในเครือข่ายของอาสาสมัครวิทยุสมัครเล่น แล้วก็ใช้รหัสใช้คอไซใช้ภาษา ซึ่งเป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นปกติของการสื่อสารทางวิทยุอาสาสมัครวิทยุสมัครเล่น
อ๋อ
ซึ่งซึ่งผมว่าตัวตัวสายลมหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์วิทยุที่สายลมเนี่ยก็คง คงประหม่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ครับ
โอ้โห ก็ประมาณสามสิบปี
ครับ
นะ ผมฟังดูแล้วเนี่ยนะ
อ่า
นึกไม่ถึงนะว่า พระองค์ท่าน ใส่ใจในรายละเอียดทั้งหมด
ใช่ครับ
แม้แต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องถุงพลาสติก
อ่า ครับ
เรื่องการเก็บวัสดุอุปกรณ์
อ่า
โอ้นี่ผมเพิ่งฟังครั้งแรกนะ
อ่า
นอกนั้นฟังแต่คนพูดมาเล่ามา
ครับ
ไม่ได้ฟังจากเสียงของพระองค์จริงๆเนี่ยฟังแล้วโอ้ยังรู้สึกประทับใจเลยว่าพระองค์ใส่ใจทุกสุข
อ่า ครับ
ของชาวบ้านความเดือดร้อนของชาวบ้าน
อ่า
ในทุกเรื่องนะฮะ
ครับ คือฟังเนี่ยที่ซึ้งใจจริงๆก็คือเพราะว่าในช่วงที่ประชาชนประสบภัยพิบัติเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยการสื่อสาร ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือในปัจจุบัน ก็พระองค์ท่านก็เฝ้าฟังจาก วิทยุอาสาวิทยุสมัครเล่นเนี่ยแหละ เราก็เฝ้าฟังว่ามีปัญหาอะไร แล้วพระองค์ท่านก็เข้ามาพระราชทานคำแนะนำโดยที่ไม่ได้ถือพระองค์อะไรเลย แล้วขั้นตอนในการแนะนำของพระองค์ท่านเนี่ย
อืม
ก็เป็นขั้นตอนที่เรียบง่ายมาก อย่างเช่น
ครับ
การออกไปช่วยเหลือรถที่ประสบภัยน้ำท่วมที่เครื่องดับอยู่เนี่ย ทางสายลมทางทางศูนย์วิทยุบอกว่า ไม่เอาวิทไม่ได้เอาวิทยุติดไปด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเกรงว่าน้ำจะเข้าวิทยุจะเสีย
อ๋อ
พระองค์ท่านก็ ก็พระราชทานคำแนะนำที่เรียบง่ายมาก ก็คือด้วยการที่เอาวิทยุสมมุตินี่เป็นวิทยุเนี่ย
อ่า
ให้ห่อถุงพลาสติก
อ่า
เราให้ห่อสองชั้นก็คือเอาชั้นแรกใส่เข้าไปแล้วมัดถุงพลาสติก แล้วอีกถุงอีกอันนึงใส่อีกด้านหนึ่ง
ครับ อ๋อ
เรามัดหนังสติ๊กอีกด้านหนึ่ง เพราะมันก็จะเป็นการน้ำสองชั้น แล้วที่สำคัญพระองค์ท่านก็ได้ยังได้พระราชทานบอกว่า
เออ
สามารถที่จะกันน้ำได้แม้กระทั่งในทะเล
โอ้
ซึ่งแปลว่าพระองค์ท่านเนี่ยละเอียดแล้วก็ เคยทดลองปฏิบัติใช้จริง
โอ้นี่เป็นเสียงที่เราพูดกันมาตลอดว่าเหมือนสัญญาณจากฟ้าสุราลัยจริงๆ
นะฮะ ครับ ฮะ
<laughs> ไปขนลุกไป นึกไม่ถึงจริงๆนะ
ครับ
ว่าพระองค์เนี่ย ละเอียด
อ่า
เรื่องอย่างนี้นึกไม่ถึงว่าจากฟ้าเนี่ย
อ่า
จะมาให้กับประชาชน
ใช่ ได้เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงงานหนักแล้วก็ เฝ้าติดตามปัญหาของประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ย ไปทุกหย่อมหญ้า ในขณะที่ชาวสวนผึ้งแห่งนั้นกำลังประสบปัญหาเนี่ย วาตภัย การช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงการสื่อสารสมัยนั้นเนี่ยวิทยุมันก็เข้าไปไม่ถึง พระองค์ท่านก็พระราชทานคำแนะนำให้ ให้ใช้วิทยุเนี่ย รับช่วงกันเป็นช่วงๆแล้วก็ ถ่ายทอดข้อมูลเนี่ยผ่านกันเป็นช่วงๆซึ่ง พระองค์ท่านเนี่ยทรง คือผู้หญิงผมดูครั้งแรกผมก็รู้สึกขนลุกนะอาจารย์แล้วก็ ปลาบปลื้มในพระมหากรุณา ปวงชนชาวไทยสุดไม่ได้จริง
ยิ่งพูด
ๆครับ
ยิ่งเสียดาย
ครับ
ยิ่งพูด เสียดายอ่ะ
ครับ
ผมพูดได้แค่นี้
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่อาจารย์ครับช่วงหน้าเรากลับมาถอนพิษกันครับ